ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนา นายสุเมธตันติเวชกุล เลขาธิการมูลนิธิ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ศักรินทร์ภูมิรัตน์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี และผู้ช่วยศาสตราจารย์นิธิบุรณจันทร์ ผู้อำนวยการสำนักวิจัยและบริการวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัย ร่วมลงนามในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อสนับสนุนการดำเนินงานพัฒนาศักยภาพ การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ในโครงการศึกษาวิจัย และพัฒนาเกษตรกรรมบนพื้นที่สูง ตำบลโป่งน้ำร้อน อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยการก่อสร้างอาคารแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อผลิตสินค้าทางการเกษตรที่ได้มาตรฐาน และถ่ายทอดความรู้แก่ประชาชนในพื้นที่ ปัจจุบันโครงการได้พัฒนาการแปรรูปผลผลิต อาทิ ชาสมุนไพรสูตรต่างๆ ทั้งชาสมุนไพรเจียวกู้หลาน ชาสมุนไพรสมนัส และชาสมุนไพรตำรับพิเศษ ชัยพัฒนา1